กินดิ แฮมเบอร์เกอร์หน่อยพี่น้องเอ้ย อืม อ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ้าวโอ้ไปกินได้แท้ใช่ไหม มา
เดี๋ยวพี่
โอ้โห เป็นไงลูกรสชาติ
อร่อยครับ
เยี่ยม สวีดับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนนะครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง วัวพอกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้มื้อนี้พาลูกพาเมียมากินข้าวนอกบ้านเด้อพี่น้อง นี่ครับผม พาเมียมากินข้าวนอกบ้านนี่นะครับร้าน พินช็อตบ่ว่าซั่น อ่านถือวุ่นพี่น้องเอ้ย สอกหาลูกหาเมียพี่น้องทางเข้าเด้อครับนี่ นะครับพี่น้อง นี่ครับ ทางเข้า คนก็หลายเลยพี่น้องนี่เป็นห้างงามบ่ครับพี่น้อง นี่ครับร้านสวยๆมีฮอดม้าพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม พามาดูบรรยากาศร้าน โต๊ะนั่งเท่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้สิงโตก็มีพี่น้อง สิงโตสวยงามครับผม บาร์ด้วยครับนี่พี่น้อง นานๆที่ครับเดี๋ยวพาลูกพาเมียมากินพี่น้องเอ้ยนี่ บาร์เหล้า ห้างซิดาพี่น้อง ร้านอาหาร ยุโรปพี่น้อง คนเพื่อนเขาเจ้า คนก็หลายเลยพี่น้อง อ่ามาแล้วมาเจอแล้ว นี่ครับโอ้พอแล้วท่าน นะครับบรรยากาศร้านมาฝากพี่ตอนน้องดูเนี่ยน้องไฟสวัสดีครับสวัสดีครับไฟสวัสดีครับยัง โอ้เยี่ยมมากเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นครัวนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศสวยงามครับผมพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้องบรรยากาศ สลัวสลัว ไม่ไม่มีเมนูใช่ไหมอย่างงี้เนาะเขาสั่งในในแอปเลยบ่ โอ้สั่งในแอปเลยพี่น้องนี่บ่ได้สั่งในเมนูเลยครับนี่
อยู่เมืองไทยก็สั่งในแอป
เนาะเดี๋ยวพี่น้อง
เมืองไทยบ่มีดอกเมนู
บรรยากาศ แบบ วิวสวยๆครับพี่น้อง ไฟสั่งอะไรลูกไฟสั่งอะไรมากินครับ ฮะ โอเค นี่พี่น้อง สั่งแล้วก็ให้ไปเอาเองนะครับผม
แบบว่าให้ให้พนักงานเก็บแต่ถ้วย
นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่แหละครับ เสร็จแล้วก็มาเอาเองนะครับผมมีเด็กเสิร์ฟด้วยพี่น้อง นะครับ โอ้เอาเองเลยครับ พี่น้อง เอาเองเลยครับผม บรรยากาศอึมครึมโรแมนติกนิดหน่อยครับพี่น้อง ผู้หนุ่มผู้บ่าวผู้สาวมาจีบกันมีเลยพี่น้องเอ้ย พูดเล่นนะครับ แก้กันนะครับ ลูกกับแม่ เครื่องดื่มกันด้วยพี่น้องนี่ อร่อยไหมไฟแฟง
อร่อยไหม ของไฟอร่อยไหม ชนแก้ว
ของไฟอะไรเนี่ย โอ
ไฟชน้แก้วไฟ
ชนแก้วหน่อยสิ
แฟงชนแก้ว
โอ้โห เยี่ยมมาก เอาเครื่องดื่มเสร็จกระเป๋าอาหารครับพี่น้องเอ้ยเมาเองนะครับผมไม่ได้เสิร์ฟนะครับ นี่ครับ อาหาร นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ คั่วเพิ่นเลยครับ
ไม่น้อยจัง
แน่มาแล้วครับนี่ โอ้แฮมเบอร์เกอร์ นะครับผม ก็ไม่ได้เสิร์ฟเลยพี่น้องเอาเองครับผม เอาแล้วก็มานั่งโต๊ะเอง มึงได้พี่น้องคุณอ่ะ โอ้ไฟอันนี้ของไฟหรือของใครน่ะ ของไฟใช่ไหม
อันนี้ของแม่
อันนี้ของพี่แฟงโอ้เท่เลยว่ะ
ของแม่กับของพี่แฟน อันนี้ของพ่อของไฟ เอาไปข้างล่างก็ได้แต่ว่า แม่เอาวาง สเต็ก สเต็กแม่
เออไฟเอาไฟข้างล่างเนาะมันถึงจะนั่นเนาะ นี่พี่น้อง อาหารฝรั่งหน้าตาอาหารฝรั่งครับพี่น้อง
อันนี้ อันนี้
อันนี้อันนี้แฮมเบอร์เกอร์หน่อยบน
อันไฟไฟเอาไฟเอาก็ได้พ่อแม่สั่งมาเผื่อไฟนั่นแหละอะ
นี่ครับผม
หยิบเอาอันนี้ก็ได้
สู่ซิมึงดูสู่คนนี้เอาบ้านเฮาได้บ่
อ่ะจับเอา ช้อนเล็กนะนะใช้ช้อนเล็ก
นี่ได้พี่น้อง แฮมเบอร์เกอร์เล็ก อ่าจะชิมแล้วใช่ไหมลูกอ่าชิมดูไฟ โอ้โห ชิมดูสิพี่แฟงกินคำเดียวเลยเนาะพี่แฟงไม่บ่แฟง <laughs> โอเคครับอ่ะอืมเป็นไงลูกรสชาติ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับอืม สู้สู้ข้าวเหนียวได้ไหม โอ้แฟงแฟงกินสองคำเบิดนานแฮมเบอร์เกอร์หน่อย
อืมแซ่บอยู่
แซ่บบ่เท่า
แซ่บอยู่
เออน่ะใส่ซิมเบิ่งเนาะเอาซิมโชว์ดู
ก็แต่ว่าถ้าเกิดว่า ซื้อมาจากหกเจ็ดจานนี่ก็อิ่มพอดีนะ
แม่นบ่ โอ้โห
เอามาจับ แซ่บ
เอาป้อนลูกดิป้อนลูกดิ
อร่อย อร่อยจริง
ป้อนลูกไส้ใหญ่เบิ่งดู
แต่มันจะซอสมันจะออกเผ็ดนิดนึง
อ่ำโอ้ใหญ่แล้วยังให้ป้อนอยู่เนาะลูกไส้ใหญ่ป้อนลูกไส้หน่อยนำแหน่
ใส่น้อยไก่โพด อร่อยไหม อ่านลองกินดูดิ
โรแมนติกเลยพี่น้องเอ้ยนี่มันเป็นไร
มันอันนี้
ดู
อร่อยไหม
วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมกินข้าวนอกบ้านครับผม
น่ารักดี
แฮมเบอร์เกอร์
มันเล่นของ มันเล่นขายของมัน
นี่ไงอันนี้ของไฟสั่งใช่ไหมนี่ลูกนี่ไฟ ไฟสั่งนี่ใช่ไหมนี่
อะไรเนาะ
ไฟสั่งนี่ใช่ไหม ชิมดู การกระทัดรัด แล้วก็ซ่อนกระทัดรัดด้วยพี่น้อง
สอน
โอ้กับกระซ้ำอัน บ้านห้องคนเดียวม่วนคือเดียวกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เนี่ยแดงๆเลยพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ อืม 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 ไปอร่อยไหมไปนี่ลูก ชิมนี่ดูสิไฟอร่อยไหมไฟ ให้พี่แฟงชิมหน่อยคนละอันได้ไหมนี่ให้พี่แฟงชิมด้วย แฟงชิมกับน้องก็ได้ลูกคนละอันนะ ไม่อันอันใหญ่ๆนี่ ให้พี่แฟงอันหนึ่ง ชิมด้วยกันลูกเออคนละอันเอาพี่แฟงอันหนึ่ง อืม อร่อยไหมลูก เยี่ยมมากของหวานมาแล้วครับของหวานมาแล้ว
เดี๋ยวจะกินที่หลังมีข้าวใหม่
ใช่ไหม อันนี้เป็นเป็นอะไรไฟไอศครีมเหรอไฟ
ฮะ
ไอศครีมเลยน่ะ ไอไอติมเลยน่ะ ให้ดูดิ
แค่ไอติมก็มีไม้มาวางให้
โอ้ โอเค
นี่ก็เอาเอาไม้ไว้ข้างล่าง
โอ้อันนี้เขาเรียกไอติมอะไรแฟง ไม่รู้ ใช่ไหม โอ้มันมีขนมหวานด้วยกันนะครับ โอ้โห เป็นไงลูกรสชาติ
อร่อยครับ
เยี่ยม โอ้โห มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งชุดครับผม
ใส่อีแล้วค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห
นี่แม่สั่งมันเป็นขนมปังทอด
อันนี้ขนมปังทอดเลยนี่แม่ อันนี้ยังนี่อัน กลมๆเนี่ย โอ้มาอีกแล้วเด็กเสิร์ฟมาแล้วครับ เสิร์ฟเองครับพี่น้องเอ้ย ลูกไส้ใจเสิร์ฟเองพูน มาอีกหนึ่งชุด มากินนะลูก แซ่บป่ะเท่าโซ่ด้วย
อันนี้แซ่บแซ่บนี่หรือ พูดทอด
อ่ำดูอ่ำดูอ่ำดู อ๋อ
ฮะ
พี่น้อง
ตอนแรกว่ามันคิดว่าขนมปัง ไป
โอ้โห จัดไปลูก วันนี้กินข้าวนอกบ้าน ลืมส้มตำไปเลยครับพี่น้อง
อ่ะพอกินเลย กินไข่นะ เกิดตัวแต่ไหนก็อร่อย ช่วยแม่หน่อยนะ ไม่อวยหรอกแม่สั่ง
นี่แหละครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเบื้องนอกครับผม เพียง subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจก็เบาบนที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับผมพบแต่ความสุขครับผมพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับน้องแพงสวัสดีครับครับหน่อยลูก โอ้ สวัสดีครับพี่น้องพบกันใหม่ด้วยครับเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง